ครับโอ้เนื้อหนังเนาะมาเต็มครับ
แข้งขาดี ท้อง3 เดือนกว่าป่ะพ่อ ตรวจท้องเรียบร้อย
ประกันท้อง
ตรวจเรียบร้อย
ลูกตัวสองในท้อง ตัวแรกในตัวผู้แดงจึงครึ่งป่ะพ่อ
แดง
ตัวนี้ก็สิเป็นตัวแม่เนาะ
ตัวแม่บัน
มันต้องแดงจึงครึ่งคือไอ้มัน
ถ่ายสวยครับ
สุดยอดเชื่องที่พร้อม
ครับ
ใหญ่155บวกหมด
นอกตั้งหลังตรง
เงา ครับจากสะดือ ครับนมลูกตัวที่สองในท้อง สดดีครับเนื้อหนัง
แต่ว่าสีหน้าเนี่ยให้ลูกแดงสู้โตเลยเนาะ
แดงสุโต
หูก็พอดีเนาะ
หูก็พอดีเลย
หน้าสวย มีดังนิดๆครับผมเส้นหลังดี
เราตั้งหลังตรง ไงขาดี
เต็มจุ่มบุ่ม เนื้อหนังหัด งามหัวตัวนี้เงา นี่ครับเงาหาง
หูดีใช่เนาะขนาดบ่เคยกันเองบ่เคยกินก็ยังให้จับให้บายเนาะพ่อเนาะ หูดีหูดีหูดี
ขาลงดีครับ
ผม
ตาสวยครับโอ้
แอนโซ่แล้ว
เดินโชว์หน่อยครับประกันแข้งขากระดูกซี่โครง ครับผม
มาไม่หลงมา
ยางโชว์แน่
ลงมา ยางมาลงมา
ยืนดีพร้อม155บวกครับง้อเฟียมใหญ่เติบ เลิกใหญ่
ไปอยู่ซักชื่อมัน
ออกตั้งหลังตรง หนังมาเต็มครับ
โอ้กระย้อนสีทองใหญ่ๆเนาะ
เล็บสวยครับ เล็บจิกดี สวยครับเล็บจากสะดือนมก็พอดีนมสวย
เอียงขาก็งาม
แม่น
งามเบิดเอาโลด
งามเบิดเอาโลด
นี่ครับเครื่อง ดำครับ
ไอ้ลูกกระแดงดีทำไมเนาะ
ครับ
สุดยอด
ตัวนี้ตัวแม่ได้ในท้องเนี่ย
นี่แม่แล้ว
ครับ
แม่คักๆอืม
ตัวแรกตัวผู้